ในช่วง Voice News นะคะ เรามีข่าวจากกรมชลประทานมาฝากกันค่ะ กรมชลประทานได้นำคณะสื่อมวลชนร่วมกิจกรรมสื่อสัญจร และประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการประตูระบายน้ำบ้านเมืองบาง ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ภายใต้โครงการศึกษาแผนพัฒนาแหล่งน้ำลำน้ำสวย จังหวัดหนองคายและจังหวัดอุดรธานี โดยการลงพื้นที่ในวันแรกได้ไปเยี่ยมชมบริเวณปากลำน้ำสวย และประตูระบายน้ำน้ำสวย ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำสวยตอนล่างที่เชื่อมโยงกับแม่น้ำโขง ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย อีกทั้งเยี่ยมชมบึงหนองคาย ในพื้นที่เทศบาลตำบลวัดธาตุ ซึ่งเป็นพื้นที่รับประโยชน์และพบปะพูดคุยกลุ่มเกษตรกร และเยี่ยมชมพื้นที่โครงการประตูระบายน้ำบ้านเมืองบาง ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ
ก็ ปัจจุบันนี้นะครับในพื้นที่ตำบลวัดธาตุของเราเนี่ยเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับ แล้วก็มีการทำการเกษตรค่อนข้างจะมากนะครับพี่น้องทำการเกษตรแล้วเนี่ยมันประสบปัญหาเรื่องน้ำอย่างเงี้ยมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ลุ่มน้ำสวยเนี่ยปัจจุบันนี้มีการแก้ปัญหาโดยแต่ละตำบลแก้กันเองนะครับทีนี้เราอยากให้มีการแก้ทั้งระบบทั้งลุ่มน้ำนะครับเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่อย่างเช่นพื้นที่ ตำบลวัดธาตุเนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นบึงหนองคายเนี่ยก็เป็นแก้มลิงขนาดใหญ่ที่ จะทำระบบโครงข่ายแชร์ไปช่วยลงน้ำสวยนะครับเวลาน้ำสวยน้ำหมดก็ปล่อยน้ำจากบึงหนองคายลงลำห้วยโซ่ ลงหนองโลงลงลำห้วยโซ่ ไปเข้าลำน้ำสวยนี่ก็จะเป็นโครงข่ายของน้ำถ้าเราเอาน้ำโขงกลับขึ้นมาเติมให้ได้เนี่ย ตลอดลุ่มน้ำสวยนะพี่น้องจะทำการเกษตรได้อย่างมากมายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะครับตรงนี้เพราะว่าตลอดลุ่มน้ำสวยสองฝากฝั่งเนี่ย พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรนะครับทำนาทำพืชปลูกระยะสั้นเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าเราแก้เป็นระบบแล้วเนี่ย ประชาชนก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้เพราะว่าการเกษตร มีน้ำพี่น้องทำการเกษตรได้นะครับและชีวิตก็จะมั่นคงนะครับ
จากนั้นเป็นการประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการประตูระบายน้ำบ้านเมืองบาง ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ภายใต้โครงการศึกษาแผนพัฒนาแหล่งน้ำลำน้ำสวย จังหวัดหนองคายและจังหวัดอุดรธานี ที่ห้องประชุมนาคาราหนึ่ง โรงแรมรอยัลนาคารา และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์หนองคาย โดยได้รับเกียรติจากนายชาญชัยคงทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ร่วมเป็นประธานในการประชุมปัจฉิมนิเทศครั้งนี้ โดยมีนายสุรชาติมาลาศรีผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการกรมชลประทาน บริษัทที่ปรึกษาโครงการ ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ สื่อมวลชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมการประชุม ซึ่งจากการประชุมได้รับฟังการนำเสนอผลการศึกษาจากกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา รวมถึงผู้เข้าร่วมประชุมซักถามและเสนอแนะข้อคิดเห็นต่อแนวทางการศึกษาโครงการ ซึ่งจากวัตถุประสงค์โครงการพัฒนาแหล่งน้ำลุ่มน้ำสวยจังหวัดหนองคายและจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้ได้แนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำสวย จังหวัดหนองคายและจังหวัดอุดรธานี และเพื่อแก้ไขปัญหาบรรเทาอุทกภัย และภัยแล้งในพื้นที่ลุ่มน้ำสวย จังหวัดหนองคายและจังหวัดอุดรธานี รวมถึงพื้นที่ข้างเคียง อีกทั้งเพิ่มศักยภาพทางด้านการเกษตร การอุปโภคบริโภค และการใช้น้ำด้านต่างๆและเพื่อเตรียมความพร้อมด้านปริมาณน้ำต้นทุนของพื้นที่ เพื่อรองรับการเติบโต และการพัฒนาของจังหวัดหนองคายและจังหวัดอุดรธานี และเพื่อศึกษาความเหมาะสมของโครงการตามลำดับความสำคัญอันดับแรก สำหรับการจัดทำแผนหลักของโครงการที่อยู่ในขอบเขตลุ่มน้ำสวยครอบคลุม เก้า ตำบลใน สาม อำเภอ ของจังหวัดอุดรธานี และ สิบสี่ ตำบลใน สาม อำเภอ ของจังหวัดหนองคายโดยต้นน้ำของลำน้ำสวยอยู่บริเวณตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี และไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่บริเวณบ้านปากสวย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย มีความยาวลำน้ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร ทั้งนี้แผนหลักที่จะสอดคล้องกับแผนแม่บทน้ำ ยี่สิบ ปี จะประกอบด้วยการปรับปรุงโครงการจากโครงการที่มีอยู่ในปัจจุบัน และโครงการที่เสนอแนะเพื่อพัฒนาเพิ่มเติม ได้แก่โครงการประเภทก่อสร้างฝาย แปด โครงการ การเพิ่มประสิทธิภาพแก้มลิง อ่างเก็บน้ำ หนองน้ำ สิบห้า โครงการ ขุดลอก หนึ่ง โครงการ ก่อสร้างประตูระบายน้ำ สอง โครงการ ปรับปรุงแก้มลิง เก้า โครงการ ก่อสร้างแก้มลิง หนึ่ง โครงการ ก่อสร้างแนวผันน้ำ สอง โครงการ ก่อสร้างพนังกั้นน้ำ หนึ่ง โครงการ และก่อสร้างสถานีสูบน้ำ สอง โครงการ รวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด โครงการ ในงบประมาณ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ซึ่งจะทำให้มีพื้นที่ชลประทานและพื้นที่บรรเทาอุทกภัยเพิ่มขึ้น ซึ่งหลังจากคัดเลือกจาก สี่สิบเอ็ด โครงการ และการจัดลำดับความสำคัญเรียบร้อยแล้วพบว่าโครงการที่มีความเหมาะสมมากที่สุด ก็คือโครงการประตูระบายน้ำบ้านเมืองบาง ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านเมืองบาง ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย จากนั้นได้ทำการศึกษาและจัดทำรายงานวางโครงการเพื่อออกแบบรายละเอียดให้สอดคล้องกับพื้นที่จริง และจากการศึกษาออกแบบพบว่าเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วม และมีพื้นที่บรรเทาอุทกภัยเพิ่มขึ้น โดยโครงการประตูระบายน้ำบ้านเมืองบาง อยู่ในแผนงานระยะสั้น ดำเนินงาน ห้า ปี ใช้งบประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ซึ่งวิเคราะห์แล้วมีความคุ้มทุนที่จะพัฒนาต่อไปค่ะ
ชนนะครับในส่วนของ พื้นที่ของ ลุ่มน้ำสวยนะครับลุ่มน้ำสวย ก็จะมีพื้นที่ครอบคลุมอยู่สองจังหวัดนะครับที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็จังหวัดหนองคายนะครับต้นน้ำเนี่ยก็อยู่แถวแถว รอยต่อระหว่างอำเภอเมืองอำเภอ บ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับพื้นที่ตรงดังกล่าวเนี่ยถึงแม้ว่า จะมีปริมาณฝนมากนะครับแต่ว่าในฤดูแล้งเนี่ย ก็จะไม่มีแทบจะไม่มีฝนเลยก็ว่าได้นะครับก็จะประสบปัญหาทั้งท่วมทั้งแล้งนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาด้านท้ายที่จะลงแม่น้ำโขงเนี่ย ทางกรมชลประทานนะครับก็จะมีแผนพัฒนาหลายหลายอย่างมีองค์ประกอบหลายเรื่องนะครับอาทิเช่นประตูระบายน้ำน้ำสวยซึ่งอยู่ระหว่างก่อสร้างได้แล้วเสร็จไปแล้วเนี่ยนะครับอันที่สองก็จะมีสิ่งที่เราได้ศึกษากันไว้แล้วก็พร้อมจะนำไปปฏิบัติหรือก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้า ใกล้ๆที่จะถึงนี้นะครับก็คือประตูระบายน้ำ บ้านเมืองบางนะครับที่ตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ในส่วนของพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็จะ สามารถช่วยเหลือพื้นที่ชลประทานได้ช่วยเหลือการระบายน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งจะรับน้ำไปลงที่ประตูน้ำสวยแล้วก็ลงที่แม่น้ำโขงต่อไปนะครับซึ่งพื้นที่รับประโยชน์ของโครงการเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน กว่าไร่นะครับก็จะมีน้ำเก็บกักด้านเหนือเนี่ยอยู่ที่อยู่ประมาณสักเกือบเกือบสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ จะช่วยประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องฝนทิ้งช่วงนะครับหรือเรื่องเรื่อง แล้งนะครับเรื่องแล้งที่ที่ที่เกิดขึ้นทุกปีนะครับเราอาจจะใช้เรื่องรูปแบบของการปลูกพืชใช้น้ำน้อยหรือถ้าเป็นข้าวอาจจะข้าวที่ผลผลิตสูงหรือพวกเมล็ดพันธุ์ข้าวอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับหลังจากที่มีประตูระบายก็จะมีเรื่องของการก่อสร้างระบบส่งน้ำด้วยนะครับก็ความความยาวคลองก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ที่นำเรียนไปว่าประมาณ สองหมื่นแปดพัน กว่าไร่ครับก็คงจะช่วยเหลือพื้นที่ ดังกล่าวได้เป็นอย่างดียิ่งนะครับก็ คาดว่าทางพี่น้องประชาชนชาวหนองคายก็หวังว่าโครงการนี้จะเกิดในเร็ววันนะครับทางกรมชลประทานก็คงจะ นำไปประสานดำเนินการต่อไปครับมูลค่ามูลค่าของโครงการนะครับก็ประมาณสักสามร้อยล้านสามร้อยล้านบาทนะครับ เรา มองว่ามูลค่าสามร้อยล้านเนี่ยอาจจะมองว่ามันสูงพอประมาณนะครับแต่ว่าผลประโยชน์ที่รับเนี่ยมันมีทั้งสองทางเลยทั้งระบายน้ำแก้ไขปัญหาอุทกภัยได้มากในเขตอำเภอเมืองนะครับอันที่สองก็เรื่องของช่วยเหลือพืชในบริเวณที่มันฝนทิ้งช่วงบ้างในฤดูฝนนะครับหรืออาจจะช่วยในช่วงหน้าหน้าแล้งได้ด้วยนะครับก็ก็ก็ถือว่ามีความคุ้มทุนในการก่อสร้างครับ
ผมมั่นใจนะครับว่าหลังจากที่มีการก่อสร้างประตูระบายน้ำเสร็จแล้วนะครับ จะช่วยนะครับเหลือนั้นเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรื่องแหล่งน้ำต่างๆนะครับใช้ในเรื่องอุปโภคบริโภคในเรื่องการเกษตรนะครับเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆมันจะมารวมกันหมดนะครับซึ่งจะ เกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับตั้งแต่อุดรลงมาถึงจังหวัดหนองคายครับ ในส่วนที่ทางกรมชลประทานนะครับได้คัดเลือกประตูระบายน้ำนะครับของบ้านเมืองบางนะครับเป็นเป็นแหล่งสำหรับในการบริหารจัดการน้ำนะครับของจังหวัดหนองคายก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางกรมชลประทานนะครับซึ่งได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับในเรื่องการ บริหารจัดการน้ำครับของ พื้นที่ของลำน้ำสวยนะครับก็ทางจังหวัดหนองคายก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางกรมชลประทานผู้ศึกษาออกแบบทุกท่านนะครับที่มีส่วนช่วยเหลือ เกษตรกรของจังหวัดหนองคายในครั้งนี้ครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เรานำมาฝากจากกรมชลประทานนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข่าวต่อไปกันเลยค่ะ